มากินชาบู ถ้าเรายังหิว อยู่กับท้องที่รู้ว่าร้อนทนไม่ไหว ฉันมันก็แค่กินไม่อิ่ม บอกเขาให้เติมอีก สั่งมาจนเต็มโต๊ะเลยที่นี้ ต้องอิ่มแน่ๆเลย
จิตใจพวกเราทำด้วยอะไรกัน ใจร้ายใจดำทำยั่วน้ำลายกับคนดูได้ไง
คีบเนื้อแล้วสะบัดไปมาแบบนี้ หาหิวเลยล่ะสิ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้าน
Zuzu Shabu ตกอกตกใจมากพี่ราคาบุฟเฟ่ต์คนละ299 บาทสามารถสั่งอะไรได้บ้างพี่
เนื้อสามชั้น เนื้อโหนก เนื้อริบอาย เนื้อน่องลาย เนื้อเสือร้องไห้ เนื้อสันนอก เนื้อสันคอ ผมชอบกินเนื้อ
สั่งเนื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่แบบนี้ต้องกินให้คุ้มแล้ว
ลวกกันสดๆแบบนี้เลยสะบัดไปมา 15-30 วินาที ให้สุกพอด
จากนั้นก็จิบน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มส่งเข้าปากอร่อยมากๆแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวพี่
ี
เดี๋ยวก่อนสิ มันไม่ได้มีแค่เนื้อสักหน่อย
จริงเหรอพี่
299 บาท ถ้าจะมีแค่นี้ก็ไปกินร้านอื่นดีกว่า
เฮ้แล้วมันมีอะไรอีก
ไม่นะ ไม่ค่อยชอบกินผักเลยพี่
หมูสันใน หมูสันคอ หมูสามชั้น ปลาหมึกกุ้ง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ลูกชิ้นลาวาไข่กุ้ง ลูกชิ้นเต้าหู้ แซลมอน หอยเชลล์ ลูกชิ้นกุ้ง แมงกะพรุน และน้ำจิ้มก็มีให้เลือกตักเอง เป็นสูตรลับของทางร้าน
หมดยัง
หมดยัง
ยังเมนูทานเล่นก็จะมีกุ้งดองซีอิ๊ว เกี๊ยวปลาทอด ยำหมูยอ แล้วก็ไส้กรอกทอดก็มี
ผมขอยกมือเสริมอย่างหนึ่งน้ำดื่มก็มีนะบริการตัวเองเลยนะพี่มีน้ำอารมณ์ตามนี้เลยแต่ถ้าต้องการนอกเหนือจากนี้ก็สั่งเพิ่มได้ด้วยนะพี่
ถ้าพูดเรื่องน้ำผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งซุปที่นี่เขามี3รสชาติ คือซุปปลา ซุปน้ำดำ และซุปแซ่บข้าวคั่ว
วิธีกินชาบูให้อร่อยพอน้ำเดือดต้องใส่ผักลงไปก่อนให้มันเปื่อยและทำให้น้ำมีรสชาติเข้มข้นขึ้นหอมมากขึ้น
จากนั้นก็ใส่วัตถุดิบอื่นๆที่เรากินลงไปลวกไว้ก่อนอยากกินอะไรใส่ไปเลยพี่จัดเรียงกุ้งแบบนี้ก็ได้หรือใส่ลงไปให้น้ำซุปเข้าเนื้อกุ้ง
ส่วนเนื้ออื่นๆก็ใช้วิธีจุ่มลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือดสะบัดไปมาให้สุกพอดีใช้ความสุขที่ชอบจิ้มน้ำจิ้มที่ใช่
แล้วก็อ้ำเข้าไปในปาก แล้วก็ซดน้ำซุปตามให้ชุ่มคอ โอ
โอ้ยเว้ลาแห่งความสุขจริงๆ
นอกจากนี้ยังมีของหวานให้ล้างปากด้วยนะพี่ไอติมหลากหลายรสชาติสามารถสั่งได้รสชาติที่ชอบปริมาณที่ใช้ได้เลยพี่นี่นี่นี่มีท็อปปิ้งให้ใส่ด้วยเก๋ๆไปเลยพี่
และที่ร้านก็จะมีทั้งบุฟเฟ่ต์และแบบ à la carte อีกด้วย
มีราคา 179 บาท 199 บาท และก็ 299 บาทนะครับ และก็ยังมีจัดหนักจัดเต็มกว่านั้นอีกนะครับ คือ 349 บาทนะครับ นี่แหละครับ à la carte เซตใหญ่มาก เยอะๆ จุกๆ แน่นท้องไปเลยครับ โอ้โห
หากใครอยากมากิน Zuzu Shabu นะพี่ร้านเขาตั้งอยู่ที่ตลาดมิกซ์มาร์เก็ตอโศกนะพี่ ถ้ามา MRT เพชรบุรีทางออกประตู1หรือแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเลยนะครับพี่
จะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็มาได้ ถ้าอดใจไม่ไหวเมื่อไหร่ก็แวะมา